นอกจากนี้นะคะที่จังหวัดยะลาเองก็มีการเดินหน้าในการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่เปิดค่ะเป็นการเปิดสภากาแฟแหลงการศึกษายาลอค่ะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในที่นี้ค่ะ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลานะคะก็มีการเดินหน้าเรื่องของการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลาระดมความคิดเห็นของหน่วยงานทางการศึกษาเปิดเป็นสภากาแฟแหลงการศึกษายาลอที่ห้องประชุมฮาลาบาลาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลาโดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาร่วมพบปะกับผู้บริหารหน่วยงานนะคะต่างๆจากทางการศึกษานะคะแล้วก็ยังมีผู้ทรงคุณวุฒิรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการทั้งนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็กล่าวค่ะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษาในพื้นที่ก็เลยฝากให้ทุกหน่วยงานนะคะร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องของการศึกษาในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมหรือว่าโครงการดังกล่าวนะครับก็จะมีการจัดขึ้นภายใต้โครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพของการศึกษาจังหวัดนะครับโดยผ่านกลไกของกสจ.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อที่จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลารวมไปถึงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารหน่วยงานด้านการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิและภาคประชาสังคมครับ รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้สำหรับผู้เข้าร่วมเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและก็แนวทางการแก้ไขด้านการศึกษาเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนานโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่นั่นเองครับ